ช่องมังงะเกมเมอร์นะคะวันนี้ก็จะมาพากย์ชายล้วนกันต่อเลยนะคะ EP ที่60เท่าไหร่แล้ว67แล้วนะคะ เฮ้อขี้เกียจสอบเว้ยอยากกลับบ้าน เฮ้อไข่ฟะโอ๊ยเจ็บ ทำไรอะโดดสอบเหรอฮะฮะเปล่านะ ฉันแค่ จะไปตามเพื่อนมาสอบเฉยๆโคตรมีพิรุธแต่หมอนี่ก็น่ารักดีแฮะ ถ้าอย่างนั้น ให้ฉันช่วยไหมล่ะ แต่มีข้อแลกเปลี่ยนนะ ว่าไง อะเออช่วยออกไปหน่อยได้ไหมฉันกำลังรีบ จะไม่ให้ช่วยจริงๆเหรอใช่ช่วยออกไปด้วย เอ้ย ทำอะไรของแกวะ เดี๋ยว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 ก่อนเซนเขายังไม่ได้ทำอะไร อย่าทำเขาเลยนะ ก็ฉันเห็นอยู่ แต่มันไม่ใช่แบบนั้น จิ งั้นรีบไปกันเถอะทุกคนรออยู่ เดี๋ยวแล้วชุนล่ะไอชุนมันมาแล้ว อะไรของมัน วะ นั่น เมื่อฉันต้องไปอยู่โรงเรียนชายล้วนซีซั่น3 EP ที่66ออร่าออร่า นี่เซนชุนมาจริงๆหรอ พวกไอเบียบอกงั้นนะเรื่องแบบนี้พวกมันคงไม่ล้อเล่นหรอก ไปดูที่ห้องเดี๋ยวก็รู้ ซีน ไอชุนทำไมเพิ่งมาวะ ก็กูตื่นสายแต่รีบกลับก่อนเถอะ ที่ห้องวุ่นวายหมดแล้วใกล้จะสอบแล้วด้วย รีบเถอะเดี๋ยวซวยกันหมด พระ อะ จะใจเย็นไอซีนเจ็บนะเว้ยต่อยทำไมวะ ไอเซนช่วยทีไม่ละเฮ้ยซีนปล่อย ฟังก่อนแซ่เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นกัน เอางั้นก็ได้ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนละกัน แต่ว่าตอนพักเที่ยงนายจะต้องอธิบายให้ทุกคนฟังด้วย ผู้หญิงเวลาโกรธน่ากลัวเลยค่ะ ไอชุนไอเวน ใจเย็นไอคีนมึงฟังพูดก่อนหายไปไหนมาเวนเอ้ยฉันจะต่อยแกจะใจเย็นกันหน่อยดิวะ นั่นสินะใจเย็นก่อนดีกว่านะ ฉันก็อยากรู้ว่านายเป็นอะไร นายโกรธพวกเราเรื่องอะไรหรอ แถมยังหายตัวไปตั้งหลายวันพวกเราเป็นห่วงนะโดยเฉพาะซีน จะว่ายังไงดี ไปสงบสติตัวเองมาละมั้ง มันมีอะไรหลายๆอย่างให้คิด เลยอยากใช้เวลาอยู่กับตัวเองสักพัก เพราะงั้นที่ฉันหายไปก็ช่วยเข้าใจกันหน่อยนะ จะไปเข้าใจได้ยังไง ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่านายโกรธเรื่องอะไร ฉันน่ะคิดมากไปตลอดเลยนะ แล้วจู่ๆนายก็มาบอกว่าเข้าใจกันหน่อยเนี่ยนะ โกรธอะไรก็พูดกันตรงๆสิ จะให้บอกยังไงว่านายปิดบังเรื่องของตัวเองกับฉันมาตลอด ฉันมันโกรธที่พวกเราพูดลับหลังที่บ้านซีน พูดลับหลังเหรอ ฮะ พูดตอนไหนอะ ไม่เกี่ยวกับแกหรอกเว้ย มีแค่ฉันกับซีนแล้วก็อีคินอะ นายโกรธเรื่องนี้เองเหรอ มึงอะตัวพูดเลย ตอนไหนวะจำไม่ได้อะก็ขอบคุณมากไอเซนเพื่อนรัก ถ้าเรื่องนั้นพวกเราขอโทษนะ พวกเราไม่ได้ตั้งใจขอโทษจริงๆนะ ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจแล้วล่ะ จริงเหรออ่ะ ฮ่าโล่งอกไปที บ้าเอ้ย น่ารัก ทำไมน่ารักแบบนี้วะ น่ารักแบบตะโกน แบบนี้ให้ตายไงก็โกรธไม่ลง ฉันเองก็ขอโทษด้วยเหมือนกัน รู้แล้ว ช่างมันเถอะนา ชุน ฉันเองก็เก่งว่ะ ยุ่งนะที่คราวก่อนฉันต่อยนายไปน่ะ ขอโทษนะ จริงสิ จะว่าไป เหมือนเวจะไม่รู้ว่าซีนเป็นผู้หญิงสินะ ถ้าหมอนั่นรู้ความจริง จะรู้สึกไม่ดีเหมือนกับเราไหมนะ ก็หมอนั่น ขอโทษที่ฉันชอบนายนะซีน เรื่องผ่านไปแล้วช่างมันเถอะ ขอบคุณที่เข้าใจนะ ใช่ ก็หมอนั่นชอบซีนนี่ แต่ดูแล้วคงไม่รู้ละมั้ง วันหลังอย่าใจร้อนสิ นี่พวกนาย ขอโทษนะ ที่ครั้งนี้ฉันทำตัวงี่เง่าไปหน่อย เพราะฉันคิดว่าพวกนายพูดลับหลังฉัน แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้วและไม่ได้คิดอะไร ฉันเข้าใจแล้วว่าเราไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องของเพื่อนก็ได้ ต่อไปฉันจะใช้เหตุผลมากกว่าใช้อารมณ์ เพราะงั้นตั้งแต่วันนี้ฉันจะเข้าใจพวกนาย ไม่ว่าหลังจากนี้จะมีเรื่องอะไรก็ตาม โอเค งั้นคราวหน้าถ้ามีเรื่องไม่พอใจกันเรามาคุยกันก่อนนะ ฉันสัญญาว่าจะคุยด้วยเหตุผล และลองรับฟังทุกเรื่องเหมือนกัน ก็พวกเราน่ะ เป็นเพื่อนกันนี่เนาะ เพื่อนเหรอ ในที่สุดเรื่องวุ่นๆก็จบไปอีกเรื่อง รู้สึกโล่งใจขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่าถึงจะคลี่คลายปัญหานี้ได้ ฉันก็ไม่รู้เลยว่าในอนาคตนั้นกำลังจะมีปัญหาเข้ามาอีกนับไม่ถ้วน To be connect ชิบหายข้างล่างหายไปไหนวะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันจนจบนะคะ ถ้าสมมติว่าเราอ่านผิดหรือพูดอะไรผิดไปก็ต้องขออภัยทุกคนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ วันนี้ก็จะมาอัพคลิป วันนี้เราก็มาอัพคลิปให้ทุกคนได้แล้ว เพราะว่าเนื่องจากเราสอบเสร็จแล้ว เย้ทุกคนดีใจกับเราด้วย ก็สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกคน